สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนวลจะชวนมาดูน้องกินแตงนะคะ น้องกินแตง พอดีในสวนเรามีแตงหลุดขั้วอยู่หนึ่งลูกนะคะ กินเกือบหมดแล้วค่ะ นึกขึ้นได้ว่า ลืมถ่ายคลิปน้องเอาไว้ อันนี้เอามะม่วงมาเสริมให้เพราะว่ามันหมดแล้ว แตงลูกหนึ่งหมดไปแล้ว แตงไทยนะคะ มันหลุดขั้วนี่นะ เดี๋ยวน้องกินน้ำก่อนน้องกินน้ำก่อน มะม่วงมันเย็นลูก โอ้ขอกินมะม่วงเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น โอ้เนาะคนก็อยากกิน <laughs> กินนี่กินนี่อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว คนก็กินไม่ได้แล้ววะเลียหมดแล้ว เดี๋ยวโอ้ อ่ะอ่ะอ่ะให้หมดแล้ววะ นี่ขอกินหน่อยเถอะเนาะ หนูไม่ได้เลียตรงนี้ <laughs> กินเลยกินเลยกินเลย นวลนั่งน่าเกลียดว่ะ กินดูดิกินจนหมดอ่ะ ดูไกลๆอีกนิดนึง สั่นๆหน่อยๆ ดูเขาจะกินเนี่ย คนอื่นก็เคี้ยวกระดูก แต่ข้าวโพดต้องเคี้ยวอะไร เม็ดมะม่วง ต้องเอาเม็ดมะม่วงเอาออกมาให้ได้เนี่ยออกมาไม่ได้ดูดิ ดูดิ เอาละเอาละ เอาให้ได้เลยเอาให้ได้เลยเอาความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น เอาออกมาไงอ่ะ เอาเม็ดมันออกไม่ได้ทำไงอ่ะ ไม่ช่วยหรอกโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายนวลด้วยนะคะน้องข้าวโพดค่ะ ดีค่ะ